สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิ้นขายFordนะคะ แล้ววันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาแบบแปลกๆเลยนะคะ สวยแบบแปลกตาเลยไม่ใช่รถนะเชลนั่นเองนะคะ ตอนนี้ตัวก็จะแตกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเอิญจะพามาชมนะคะ รถนะคะ ครอบครัว 7 ที่นั่งนะ เป็นในตัวของรุ่น Everest 10 นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,392,000 บาทนะคะ แต่เราไม่ขายนะคะ ขายอยู่ที่ 1,249,000 บาทนั่นเองนะ เป็นในตัวของรถครอบครัว 7 ที่นั่งเป็นรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะคะ ในรุ่นนี้นะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ 2.0 นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 170 และแรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองนะคะ เรียกกันได้ว่าในตอนนี้นะในรุ่น Everest 10 นะคะ โปรโมชั่นนะสุดคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ และขายดีด้วยนะในตอนนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าในตัวของรุ่น Everest 10 นะคะ รุ่นนี้น้องเอิญนะคะ ติดตั้งชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปบ้างค่ะ อย่างแรกเลยค่ะด้านบนนะคะ คันนี้นะลูกค้า request มาว่าอยากแต่งให้ในตัวของด้านหน้าและด้านท้ายนะคะ เป็นเหมือนรุ่นสปอร์ตเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันด้านบนน้องเอิญก็จะติดในตัวของตัวหนังสือนะคะอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ให้กับคุณลูกค้าไปนั่นเองนะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนังสืออะคริลิกที่เบิกจากทางศูนย์เลย จะตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ไซส์เดียวกันกับในตัวของรุ่น Everest Sport เลยนะคะ แล้วก็ลงมาในตัวของกระจังหน้า อ่ะกระจังหน้าก็จะเป็นในตัวของกระจังหน้าวิกเตอร์นั่นเองนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนไฟด้านบน 3 จุดเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้า request ได้ว่าอยากได้เป็นสีส้มหรือสีขาวนะคะ ตรงนี้นะ เราสามารถติดตั้งให้คุณลูกค้าได้หมดเลย ส่วนไฟด้านข้างก็จะเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้ และลงด้านล่างก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นั่นเอง แต่วันนี้นั่งไม่ได้นะคะ เนื่องจากชุดแน่น <laughs> อ่ะในตัวของชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ก็จะตัดกับในตัวของสีตัวรถนะ ก็จะมีในตัวของสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นในตัวของสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวไฟน้องเอิญก็ติดในตัวของกันรอยนะคะ เป็นในตัวของครอบไฟหน้าให้กับคุณลูกค้านั่นเอง ไฟด้านหน้าก็เป็นไฟหน้า LED นะคะ มาพร้อมกับในตัวของไฟตัว C นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนั่นเองเนาะ ส่วนไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ เวลาเราอยู่ในที่สว่างนะคะ ไฟหน้าก็จะดับให้ แต่ถ้าเราอยู่ในที่มืดนะคะ ไฟหน้าก็จะติดให้นั่นเองเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะ ในตัวของไฟหน้านะคะ แล้วเรามาดูด้านข้างกัน ในตัวของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในตัวของคิ้วล้อนะคะ ทรงวิกเตอร์นั่นเองนะคะ มากับชุดเลยนะ ตรงนี้จะเป็นในตัวของคิ้วล้อ 3 นิ้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นแบบนูนนะ ตัวคิ้วล้อก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายขนาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของคิ้วล้อทรงแรปเตอร์หรือว่าจะเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วแบบเรียบนั่นเอง แต่ในตัวนี้ลูกค้า request มาว่าเอา 3 นิ้วแบบนูนนะคะ เพราะว่าจะได้รองรับกับในตัวของแม็กยางของเราด้วยอ่ะ ตัวแม็กยาง ถ้าแม็กยางเดิมของตัว Everest 10 นะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาด18 เป็นขอบ 18 นั่นเองเนาะ แต่ตัวนี้ up size นะคะ เป็นขอบ 20 ให้กับคุณลูกค้าเลย ตัวยางเป็นตัวยางดอกยางออฟโรดนะคะ เป็นตัวยางดีเซนติเนาะ วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลย แล้วก็ในตัวของลายแม็กนะคะ ลายแม็กเป็นลายแม็กเหมือนเขากวางเนาะ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ลายเวกเหรอ อ่ะ จะเป็นในตัวของด้านหน้าสีดำเงานะคะ ลายแม็กเราก็มีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกด้วยเหมือนกันนะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ request ได้เลยอ่ะ มาด้านข้าง ด้านข้างก็จะในตัวของขอบกระจกนะ ก็จะมาสีเดียวกับตัวรถเลย ตัวรถเป็นสีดำนะคะ ขอบกระจกก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัวรถเป็นสีขาว ขอบกระจกก็จะเป็นสีขาว แล้วก็มีในตัวของไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดในตัวของเบ้ารองมือจับให้กับคุณลูกค้าไปด้วยนะคะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าเนาะ อ่ะ ในส่วนของด้านในนะ Everest 10 ก็จะได้ในตัวของปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าเนาะแค่เฉพาะคนขับนะคะ แล้วก็มีในตัวของพวงมาลัยไฟฟ้า 100%เลยค่ะ หน้าจอปัดนะคะ ขนาด 8 นิ้วเนาะเป็นแบบดิจิตอลเลย แล้วก็ในตัวของหน้าจอ Sync 4A นะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยดู map และฟังเพลงไปด้วยได้นะคะ แล้วก็จะเป็นในตัวของเบรกมือไฟฟ้านั่นเองอ่ะ โอเค เรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ในส่วนด้านหลังนะไฟท้ายของ Everest 10 นะคะ ก็จะเป็นแบบไม่ใช่แบบนี้เนาะจะมีแค่ติ่งด้านล่างแล้วก็ตรงไฟตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้ไฟท้าย signature นะ แบบเดียวกับในตัวของรุ่น Everest Sport หรือ Everest Titanium นั่นเอง เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปเลยค่ะ สวยๆ แบบนี้เลย จะมาทั้งโคมเลยนะคะ ในตัวของไฟท้ายแล้วก็ติดในตัวของกันรอยนะคะ ครอบกันรอยในตัวของไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยเป็นสีดำด้านนั่นเองนะ และด้านหลังก็จะมีในตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายมาให้คุณลูกค้า 4 จุดพร้อมกับในตัวของกล้องถอยหลังนั่นเอง เวลาใส่เกียร์ R นะคะ ตัวกล้องก็จะไปแสดงในตัวของหน้าจอกลางของเรานั่นเองเนาะส่วนด้านท้ายก็จะเป็นในตัวของสเกิร์ตชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request มาว่าอยากได้เป็นท่อแบบเหลี่ยมเนาะอ่ะก็ติดให้ลูกค้าไปเลยตัวท่อก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเหมือนกัน และส่วนด้านท้าย ปึ๊บตัวนี้นะคะก็ติดในตัวของฝาท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้าไปด้วยเนาะสามารถเปิดจากรีโมทก็ได้ เปิดด้านท้ายก็ได้หรือว่าเปิดทางคอนโซลก็ได้นั่นเองนะคะ เวลาปิดเราก็แค่กดปิดอ่ะ เพราะว่าในตัว Everest 10 นะคะ มันจะได้มาแค่โช้คเนาะเวลาเรากดเปิดเราต้องพยุงขึ้นนิดนึงก็จะมีน้ำหนัก มีเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนักหนักนิดนึงอ่ะเราก็ติดในตัวของฝาท้ายนะคะ ผ่อนแรงให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้ออกจากโชว์รูมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 นะคะ หรือว่ามาหาน้องเอิญได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องเอิญนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะรถสวยๆนะคะ แต่งหล่อๆออกจากโชว์รูมเป็นรุ่นไหนกันอีกเดี๋ยวไปติดตามชมกันค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เรามีให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ มากมายหลายแคมเปญนะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาคุยกันก่อนได้ปรึกษาเคสกันก่อนได้นะคะ เซลล์ไม่ใจร้ายนะเซลล์นิสัยดีน่ารัก อวยตัวเองนิดนึงนะคะ แล้ววันนี้น้องเอิ้นขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
City lights, city lights 도시의 불빛 아래서 dance all night.